สบายยามเช้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ วันนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ออกไปเลาะไปเที่ยวทางใด กักตัวอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ วันนี้พาพี่น้อง ชมวิวเนาะเบิ่งพู้เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวนาแซงหรือว่าเกี่ยวข้าวนาปังเนาะ ฟากทุ่งเบื้องนั้นเนาะเขาเจ้าเฮ็ดนาแซง ตอนนี้ข้าวกำลัง สุกเหลืองเนาะ กำลังเกี่ยวข้าวนาแซงพี่น้องเอ้ย วันนี้อากาศเย็นเนาะมีลมพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีลมคือฤดูหนาวนี่พี่น้องเอ้ยนะ ฟากทุ่งเมืองนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะ ปะทุ่งนาเปล่าว่าง เฮ็ดแต่นาปีพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาอยู่บ้านบึงซานพี่น้องเมืองหนองบกแขวงคำม่วน นาตีนบ้าน อันนี้แม่นต้นมะแข้งพี่น้องนะ มะแข้งคมเนาะ เอาไว้กินกับลาบกับป่นกับก้อยก็ได้เนาะ ต้นมะแข้ง แข้งคมพี่น้อง เนาะใครได้มากินมะแข้ง อันนี้แม่นต้นหมากตองเนาะ ต้นหมากตองภาษาลาวว่า ต้นหมากตองเนาะภาษาไทยต้นหมากกระท้อน เป็นหมากแล้วแต่ว่ายังบ่ทันใหญ่เทื่อเนาะ ยังเป็นหมากอ่อนๆอยู่พี่น้อง งัวกำลังกินต้นสาลีหรือว่ากินต้นข้าวโพดเนาะ อันนี้ต้นหมากมี่พี่น้องเนาะหมากมี่ดกเป็นดกขนาดนะ หมากมี่หรือว่าหมากขนุนภาษาไทยหมากขนุนบ่ ภาษาลาวหมากมี่เนาะ บ่ทันสุกเนาะยังดิบอยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ หมากมี่ ต้นหมากตองหรือว่าต้นหมากกระท้อนเนาะโอ้ สุกแล้วตัวนั้นสุกแล้วประมาณห้าหน่วย มีห้าหน่วยเป็นลายขนาดเลย หมากตองเป็นลายขนาดปีนี้ มีสองต้นเนาะหมากตองอ่ะ อ้าพนักงานหลายขนาดเลยเนี่ย ลอกผักบัว โอ้ยให้ถ่ายแน่ อาหมอนี่มาได้ไสน่ะ มาทางใดน่ะคนบ้านใดฮะ โอ้ลงทีบแล้วบ่เนี่ย นี่ เอาไปอยู่ว่าตลาดเนี่ย ไอ้จอยบ่ บ่อยู่โคเซ่โพดหมอนี่ อยู่บ่ได้บ่โคเซ่ฮะ ให้พี่ตั้มอยู่บ่ อยู่กับพี่ตั้มบ่ได้บ่ <laughs> เอาสิเป็นหยัง
มากันลงมากันได้ใช้บอดมัน
กิน มาเย็นให้แล้วแหละมาก็ได้ ตำรวจมาก็เย็นให้แล้ว
ไปลงพักมันโดดบ้านนี่ก็ได้เพื่อน หน้าเพื่อนเขาโยดแคบคอมากินเบียร์แซ่ว
อ่า ที่รอเนาะ โลอะไรเดี๋ยวนี้ บักฮอดบ่สิบพันนี่
แม่ยัง
ผักบัวนี่นะ
สองโล
สองโลสิบพัน
เออ
เรียกว่าโลห้าพันกีบ ว่าถูก
เออ
สุกแล้วสุกแล้วเก็บก่อน นี่ มายังฟ้าก็มาลมคือยามหนาวเลย ซื้อไม้บ่มองนี่ ซื้อไม้บ่ ซื้อไม้บ่ อ๋อจักเส้นนี่มองนี่ ถือปลาใหญ่เนาะ อ๋อ ซ้ำสิกินปลาบัดนี้ ได้จักโลวานนี่ตอนแรกฮะ
ไหลแล้วแต่เช้านี่สาม
เขาบ่ให้ลงบ่
โลเช้านี่ลง
ปอลองเดียวเจ็ดโล เย็นชิวบ่
เออเดือดคิวแล้วไปก่อนเขา
โอ้คนหลายเนาะ ขายหมดแล้ว มะม่วงหล่นหลายขนาดหน่วยเนี่ยมะม่วงหล่นคืนนี้พี่น้องเอ้ยฟ้าลมเนี่ยสุกแล้วมะม่วงสุกแล้วอ๋อหน่วยหนึ่งเก็บมะม่วงพี่น้องเอ้ยมะม่วงเริ่มสุกแล้วเนาะมะม่วงมันสั่งก็ซื้อมันมะม่วงแก้ววะ <laughs> หมูซื้อมาเฮาก็ได้หลายหน่วยขนาดนี้หล่นคืนนี้กินมะม่วงก่อนพี่น้องเอ้ยกินมะม่วงสุกโอ้หวานขนาดหวานคักขนาดพี่น้องอืมระยะนี้เป็นฤดูมะม่วงเนาะมะม่วงกำลังสุกเนาะกำลังแก่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องพาพี่น้องเราเลาะเบิ่งวิถีชีวิตเนาะอยู่ตามบ้านนอกตามชนบทเนาะไปไสบ่ได้พี่น้องเนาะกักตัวอยู่เรือนบุญปีใหม่ลาวหรือว่าบุญสงกรานต์นี่คือสิบ่ได้เล่นนะปีนี้เนาะเพิ่นบ่ให้มีการสังสรรค์บ่ให้มีการดื่มการกินหรือว่าซุมแซวกัน เพื่อเป็นการป้องกันพยาธิระบาดพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้มาวันนี้ก็ถือว่าหมดเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจพี่น้องเฮาหมดทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวSORNมาตลอดเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้บ่าวSORNหรือว่ากด Subscribe ให้บ่าวSORNเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สบายดีปีใหม่เนาะ